สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคการใช้ Google Map มาแนะนำนะครับ พวกเราสงสัยไหมครับว่าเวลาเราเดินทางไปเที่ยวทะเลนะครับ ยกตัวอย่างไปเที่ยวทะเลไปชลบุรีไประยองหรือว่าไปสัตหีบอย่างเงี้ยครับไปหาดบางแสนไป แถวภาคกลางนะครับ หรือว่าเข้าไปในกรุงเทพนะครับ ทีนี้เราปักหมุด พอเราปักหมุดปุ๊บตัว GPS จะพยายาม ให้เราขึ้นเส้นทางด่วนนะครับ ทางมอเตอร์เวย์หรือว่าทางโทลเวย์ที่เราเสียค่าผ่านทางนะครับ ทีนี้ผมมีเทคนิคนะครับ คือเราตั้ง GPS เพื่อไม่ให้เรา เสียค่าผ่านทางนะครับ หรือว่าผ่าน ด่านเก็บเงินนะครับ มันมีเทคนิคอยู่นะครับ ว่าเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ของตัว GPS นะครับ GPS หรือว่า Google Map นะครับ Google Map ที่เรา ตั้งไปนะครับ มันก็มีเทคนิคการตั้งอยู่ว่าให้เราหลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงค่าผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครรู้แล้วก็ หรือว่าผมแนะนำผิดก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่รู้ก็สามารถนำมาไปใช้ได้นะครับ อย่างกรณีผมยกตัวอย่างนะครับ คือเราจะไปเที่ยว หาดทรายแก้วอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยู่ ปทุมธานีนะครับ ถ้าเกิดผมปักหมุดวิธีหาดทรายแก้ว มันก็จะบังคับให้เราไปทาง มอเตอร์เวย์ครับ มอเตอร์เวย์เลย เพราะว่ามอเตอร์เวย์ก็จะผ่าน ด่านเก็บเงินอยู่หน้าประมาณสัก 3-4 ด่านนะครับ ไปกลับก็ประมาณ 8 ด่านก็ ค่าผ่านทางนี่ผมคิดว่าไปกลับนี่ น่าจะมีเกือบ 300 ได้นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่า หลังจากผมรู้วิธีนี้ผมก็ไม่เคยเสียค่าผ่านทางเลยครับ แล้วมันก็ไปง่ายเหมือนกันครับ ไปสะดวกเหมือนกัน ลองดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เราเอาเงินค่าผ่านทางเนี่ยไปเติมน้ำมันหรือว่าไปซื้อของกินอยู่ที่ทะเลมันจะโอเคกว่านะครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ง่ายนิดเดียวครับโอเค ไปดูกันเลยครับ ครับ อันดับแรกเราก็เข้ามาที่ Google Map เลยนะครับ กดเข้าไปที่ Google Map นะครับ เพื่อมันจะขึ้นหน้าเนี่ยครับหน้ารายละเอียด Google Map มา ทีนี้เราก็ปักหมุดครับผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะไปเที่ยวหาดทรายแก้วนะครับอำเภอสัตหีบนะครับ โอเคครับหาดทรายแก้ว จังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ก็จะขึ้นรายละเอียดนะครับ รายละเอียดมาเป็นหาดทรายแก้วเป็นรีวิวนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับทีนี้เราก็เลือกเส้นทางนะครับ เลือกเส้นทาง ที่เป็นเส้นทางสีน้ำเงินครับ ตัวสีน้ำเงินเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย ก็จะเด้งขึ้นมารายละเอียดนะครับ4ชั่วโมง 11 นาที 211 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเราจำเวลาแล้วก็กิโลเมตรไว้นะครับ อันนี้ก็คือ ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ยังไม่ได้ตั้งค่าเลี่ยงค่าผ่านทางนะครับ ทีนี้เราก็จะไปตั้งค่านะครับ มันก็จะมี3.3จุดอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนขวามือโทรศัพท์ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ จุด3จุดด้านบนขวามือโทรศัพท์นะครับ เพื่อเราจะไปตั้งค่าให้เลี่ยงค่าผ่านทางนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดเรานะครับ สีน้ำเงินนี่คือ เส้นทางที่เราต้องเดินทางไปนะครับ ถ้าเป็นสีม่วงอ่อนก็คือเส้นทางลัดนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของนะครับนี่ครับ จุด3จุดแล้วก็ กดจุด3จุดขึ้นมา มันก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับแล้วก็ไปเลือกที่คำว่าตัวเลือกนะครับนี่ครับ มันก็จะมีคำว่าเลี่ยงค่าผ่านทางเลี่ยง ทางหลวงนะครับเราก็ติ๊กให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเราติ๊กตั้งตรงนี้แล้วก็เหมือนว่าเราตั้งค่าไม่ให้ GPS พาเราไป ที่มีค่าผ่านทางนะครับอันนี้เราก็กากบาท บนซ้ายมือออกเลยครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูนะครับ ระยะทางแล้วก็เวลามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นไม่เยอะหรอกครับ ก็น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณระยะทางเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก2กิโลนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ กับการที่เราต้องไปเสียค่าผ่านทางนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รีบนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รีบก็โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ระยะกิโลจะเพิ่มขึ้นเป็น213กิโลนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก2กิโลนะครับ2กิโลเมตรนะครับ ก็4ชั่วโมง8นาที นะครับ เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเสียค่าผ่านทาง ไม่รีบขับรถชิวๆไปนะครับ แต่ว่าผมก็ไปแบบนี้ตลอดนะครับ พาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ลองไปทำดูครับเผื่อมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ